ครับ อันนี้ไปสนามหลวง อ๋อ มีบริการไปสนามหลวง ขอบคุณครับ รถไฟฟ้านะครับ ตรงสนามชัยนะ มิวเซียมสยามนะ ก็มาต่อรถ shuttle bus นะครับที่นี่ได้นะครับ เจ้าหน้าที่บริการนะสะดวก
ครับตอนนี้เราก็ขึ้นรถบัสนะครับจาก สนามชัยนะครับ มาลงที่สนามหลวงนะครับ
อยากให้ลูกได้เรียนรู้เพื่อเป็นการต่อยอดตามความตั้งใจของในหลวงครับ
ประชาชนที่มาร่วมงานนะคะ จุดคัดกรองอยู่ด้านนี้นะคะ เดินตรงไปเข้าเต็นท์ด้านนี้เลยจ้ะ
จากที่จุดคัดกรองนะครับ ก็จะเข้า ลงทางเข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงไปด้านในนะครับ
ต่อรถไฟฟ้านะคะ ท่านสามารถใช้บริการได้ที่สาย M3 สถานี3ยอดค่ะ
M3 สถานี3ยอดขณะนี้รถมาถึงแล้วนะคะ
ตรงจุดนี้นะครับจะเป็นจุดให้บริการรถบัสนะครับ สำหรับการเดินทางแต่ละเส้นทางนะครับ
ข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เจ้าหน้าที่ขสมกที่ยืนประจำจุดทุกท่านเลยค่ะ
ตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นโซนอาหารพระราชทานนะครับเป็นจุด
น่าจะเข้าได้
แรกนะครับที่เข้ามา เดินเข้ามาก็จะมีเต็นท์บริการนะครับ สำหรับรับอาหารแล้วก็มานั่งพักรับประทานตรงนี้ได้นะ
ตรงนี้เป็นโซนอาหารพระราชทานนะ
สำหรับจุด แรกนะครับ ครับตรงนี้เป็นจุดทางเข้าอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดที่2นะครับเป็นอาหารพระราชทานนะครับ ตรงเต็นท์นี้นะครับ สามารถเข้าไป รับ อาหารได้นะครับ แล้วก็เป็นจุดที่สำหรับ นั่งรอนะครับ เพื่อจะเข้าไปกราบพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี พันปีหลวงนะครับ นี่เป็นจุดที่รับอาหารกันนะครับ แล้วก็ไปนั่งรอนะครับด้านในนะครับเป็นจุด รอคอยนะครับ เพื่อจะขยับนะครับทีละชุดละชุดนะครับ เข้าไปด้านใน จุดนี้ก็จะเป็น อาหารนะครับที่เข้ามาบริการนะครับ มีไอศกรีมด้วยนะฮะ ก็สำหรับ ประชาชนที่เข้ามานะครับ จะมีอาสาสมัครนะครับ เข้ามาแจกภาพนะครับพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ ในหลวงพระราชินี นะครับ
แต่ว่าปีนี้โซมากเลยเพราะว่า เมื่อกี้ที่ใช้เวลาเดินเข้าไป ประมาณ 15 นาที 20 นาทีนะคะ แต่ว่าเข้าที30 30 คนแต่ว่าคนค่อนข้างโต นั่งค่ะ นั่งแจกตามที่นั่งนะคะ
ก็จะมีน้องๆนักเรียนนะครับ นักศึกษา ตำรวจนะครับ ก็มาช่วยกันหลายหน่วยงานนะฮะร่วมแรงร่วมใจช่วยกันนะครับ มี พี่ๆจิตอาสานะครับเข้ามาช่วยกันด้วยนะครับ ช่วงระหว่างนั่งรอนะครับ ก็จะมีพี่ๆ ก็เอาไอศครีมนะครับมาแจกนะครับ ให้บริการนะครับ เพื่อคลายร้อนนะครับ ระหว่างช่วงรอก่อนที่จะ เข้าไปด้านในนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการขยับนะครับ เข้าไปทีละชุดนะครับ ชุดประมาณ 30 คนนะครับ เข้ามารอด้านในต่อนะครับ จุดนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะ ทางลงอุโมงค์นะครับ อุโมงค์พระลานนะ ก็รออีกสัก 2 ชุดนะ
แล้วก็ดูที่พื้นด้วยเพราะบางทีพื้นเป็นแกรนิตที่ไม่ได้ขัด มันพื้นไม่เสมอไม่เรียบระวังท่านที่สวมรองเท้ามีส้นสูงระวังสะดุดนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีความตั้งใจที่จะมา กราบถวายบังคม สมเด็จนะครับพระพันปีหลวงขอให้ บุญต่างๆที่เรามีความตั้งใจน้อมกลับมาถึงเราทุกคนนะครับ ด้วยเจตนารมณ์ที่เราปรารถนานะครับ
สำหรับท่านนะครับที่ไม่สบายนะครับก็จะมีจุดบริการนะครับ พยาบาลนะครับคอยดูแล เกิดว่าจะเป็นลมอะไรเงี้ยนะครับ ก็เข้าไปใช้บริการได้ นี่แล้วก็กำลังลงที่อุโมงค์พระลานนะครับ เข้าไปด้านใน ลงมาจากอุโมงค์นะก็จะเป็น จุดที่พักคอย ตรงนี้จะเป็นโซนห้องแอร์นะครับ ลงมา ก็จะมี เก้าอี้นั่งเรียงนะครับ รอนะครับเพื่อเข้าไป คัดกรองอีกจุดหนึ่งนะครับ สแกน ก็จะเข้าไปนั่งรอด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะมี ประชาชนที่มารอนะครับ ค่อนข้างจะ เยอะเหมือนกันนะครับ จากจุด เริ่มต้นที่ประตูเข้ามานะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานนะครับสำหรับที่ ท่านที่จะเดินทางเข้ามาก็ดูเวลาดีๆนะครับ มาแต่เช้าหน่อยนะครับ เพราะใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ จากทางเข้านะครับ กว่าจะ เสร็จกระบวนการนะครับ ได้เข้าไปกราบพระบรมศพนะครับ ก็ราว 4-5 ชั่วโมงนะครับ ก็ลองคำนวณเวลากันนะครับ แล้วก็เตรียมความพร้อม แต่ว่าด้านในก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับ มีหน่วยพยาบาลนะครับ
หน่วยพยาบาล
มี เจ้าหน้าที่มาบริการน้ำนะจิตอาสานะครับ บริการเก็บขยะนะครับ ก็ ค่อนข้างจะ ช่วยกันดีมากเลยนะครับรู้สึกประทับใจนะครับ แล้วก็มี ใครที่เจ็บป่วยนะครับก็จะมี เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล พิเศษนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็ค่อนข้างจะดูแลได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ช่วยกัน ดูแลประชาชนเป็นอย่างดีเลยนะครับ วันนี้เปิดวันแรกนะครับ ก็ มีประชาชนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ จะมีส่วนของราชการนะครับ เข้ามานะครับจัดเข้ามานี่จังหวัดละ750 คนนะครับ4จังหวัดก็ ประมาณ 3,000 คนต่อวันนะครับ ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับก็ ระยะเวลาก็ประมาณปีกว่าๆนะครับ ก็ ยาวไปนะครับกว่าจะ เสร็จนะครับก็ครบทุกจังหวัดนะครับ76 จังหวัดนะครับก็ ใช้เวลา ค่อนข้าง พอสมควรทีเดียวนะครับก็ ครับสำหรับท่านที่ผ่านประตูสแกนมาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามารับสติกเกอร์นะครับ เพื่อคัดกรองนะครับ ตรงนี้เป็นจุดรับสติกเกอร์นะครับก็อย่าให้สติกเกอร์หายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหายนี่ต้องเข้าไป คัดกรองใหม่นะครับทำให้เสียเวลานะครับแล้วก็จะมานั่งรอนะครับ ตรงนี้อีก สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรอยู่ ตรงนี้จะมีห้องน้ำบริการนะครับ อยู่ข้างๆนะครับ สำหรับท่านที่ ต้องการใช้บริการ ตรงนี้เป็นจุดบริการน้ำดื่มนะครับ ช่วยลด ขวดพลาสติกนะครับสำหรับท่านที่มีขวดเปล่า
ครับวันนี้เรามาแนะนำ ขวดเปล่านะครับที่ เราใช้นะครับ แล้วน้ำหมดนะครับก็จะมีจุดบริการน้ำดื่มนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับตรงนี้ จุดบริการน้ำดื่มตรงนี้นะครับนี่เราสามารถสแกน ดูตำแหน่งที่จุดได้ฟรีนะครับตรงนี้ วิธีการใช้นะครับ วิธีการใช้ แล้วก็มันจะมีเครื่องตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับเซ็นเซอร์ เราก็เอาขวดวางไว้นะ มันก็จะไหลออกมาอย่างนี้นะครับ โอเค ก็ช่วยกันลดขวดพลาสติกนะครับ ลดขวดพลาสติก
สติ๊กเกอร์อย่าให้หลุดนะคะสติ๊กเกอร์
เชิญเลยครับบันไดเลื่อนขึ้นได้สองทางนะครับ
ครับจากที่เราขึ้นอุโมงค์นะครับพระลานขึ้นบันไดเลื่อนมา ก็จะมามีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงร.9นะครับ แล้วก็เข้าตรงประตูนพรัตน์นะครับเขาจะเข้าไปด้านในนะครับเดินตามเส้นทางไปนะครับ ทีนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมวัดพระแก้วนะครับ ก็จะมีโซนที่สำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศภายในนะครับช่วงที่เรา กำลังเดินเข้าไปนะครับผ่าน ประตูนะครับเข้ามานะครับ ส่วนด้านในก็จะมีเก้าอี้นะครับสำหรับนั่งรอนะครับ เพื่อจะ ให้คนที่เข้ามาก็นั่งรอเป็นชุดเป็นชุดเข้าไปนะครับ อันนี้เรากำลังจะเดินผ่าน พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะครับเพื่อเข้าไป กราบพระบรมศพนะครับ ตรงโซนนี้นะครับสามารถถ่ายรูปได้นะครับแต่ว่าผ่านเข้าไปข้างในแล้ว เขาห้ามถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ กระเป๋าเป้สะพายนะครับ ก็ให้หิ้วเอานะครับ เราเข้าไปกราบพระบรมศพเสร็จแล้วนะครับก็จะเดินออกมาตรงประตูเทวาภิรมย์นะครับก็จะมีการแจกโปสเตอร์ให้ด้วยนะครับ ก็เดินออกมาตรงประตูนะครับฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะมีจุดบริการ น้ำแล้วก็ มีมอเตอร์ไซค์บริการนะครับ เป็น บริการฟรีนะครับ ก็ส่งตามจุด ที่เราต้องการเดินทางไป สามารถเลือกใช้บริการได้เลย แล้วก็ใช้บริการมอเตอร์ไซค์นะครับ ให้มาส่งที่แถวแถววัดโพนะครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ อาสาสมัครทุกท่านนะครับที่บริการประชาชนนะครับขอบพระคุณมากครับ